สวัสดีครับผมสวัสดีบนต้นไม้ครับ ก็พี่เต้ ให้มาเอาผึ้งนะครับอยู่กับต้นมะขามแต่ครับ รังใหญ่ๆเลยเดี๋ยวให้ดูครับ นู่นครับรังผึ้ง รังใหญ่พอสมควรนะครับ รอลุ้นอีกทีครับว่ารังจะ อ่อนหรือแก่ครับ ตรงนี้ จักก็มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไรครับ อยู่ต้นมะขามแต่นะครับ ครับผมเดี๋ยวจุดครบครับ รังสวยเลยครับโอ้โห ตัวกำลังเต็มครับหัวหนำใหญ่ๆเลยครับ อยู่ก็งามเลยครับโอ้โหแต่ก็ดุอยู่ครับรังนี่ ครับผม รอขออนุญาตตัดนะครับ ไอ้ตั้งกล่องให้ดูอีกทีนึงครับ ครับ ถึงรังนี้ดุครับก็ขออนุญาตไม่ตั้งกล่องนะครับ หามุมตั้งกล่องไม่ได้ครับ ครับผมรอดูผลงานด้านหลังนะครับ ครับผลงานลงมาแล้วครับ บานใหญ่ๆอยู่ครับ สักสามขวดกว่าๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอ่อนครับ ครับตัวอ่อน อันนี้ให้พี่เตไปกินนะครับ อยู่ในยามนี้ แผ่นหนึ่งครับสวยๆครับ ครับก็ว่าจะไปหาต่อนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยมาตั้งแต่หกโมง แล้วกลับกินข้าวเช้าเราจะไปหาต่ออีกสักรังครับ คอยดูกันครับว่าจะมานไหมครับ ครับผม ก็ตามตัวดอกมะขามแต่จนมาเจอรังนะครับ อีก อีกแม่หนึ่งบินไปอีกทางหนึ่งครับแต่ว่าอันนี้บินมาทางนี้ครับก็ตามเจอนะครับแต่กว่าจะเจอก็ ขาแทบรุดแล้วครับ ครับผมก็มากับพี่แบงค์ครับแบงค์ ใส่ชุดรอแล้วแล้วให้ดูรังผึ้งครับผม นี่ครับรังผึ้งอยู่กับต้นตะขอ ก็ น่าจะยังไม่เป็นดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ขอน้ำครับผม วันนี้ เดินทั้งวันแล้วครับลาครับ ท่านเอาไหวก็น่าจะไม่ทันเขาแหละครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันบนต้นอีกทีครับ ผมเสร็จเรียบร้อยครับ ไปครับลุยกันเลย มุมกล้องได้ประมาณนี้นะครับ รังสวยๆเลย ฮะ ปนกัน นะครับม่วน ม่วนก็น้ำหวานครับ ปนกันให้เลย หวานสวยๆครับ ก่อนขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วครับสมกำลังอยู่ครับ หัวสวยๆเลยหวาน โอ้โหสวยครับ สองขวดได้ครับ ครับ น้ำหวานก่อนน้ำหวานสวยๆครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปให้ดูผลงานด้านล่างครับผม ครับก็เอาผึ้งหลวงลงมาก็ เดี๋ยวเอาหมิ่มให้ดูเลยครับ เอาหมิ่มต่อเลยครับผม รังใหญ่ๆครับตำๆครับ อยู่ ไกลๆครับรังผึ้งหลวงนะครับ เดี๋ยวให้ดูรังครับผม ในพุ่มน้ำเล็บ แมวนะครับหรือว่าเล็บเยียวนะครับ จักโดนควนตั้งแต่มาไล่ครับ <laughs> หัวน้ำหวานใหญ่ๆเลยครับโอ้โหรังสวยเลย เดี๋ยวให้พี่แบ่งตัดนะครับ นี่ควันขโมงชงเชงไปเลย <laughs> โอ้รังน่าจะสวยพอดีนะ
เถื่อไหม
มิ่มรังใหญ่ๆเลย ควันหมากใหญ่ไป อู้รังสวยเลยครับตัวอ่อนสวยๆเลย เอากิ่งนี้เอากันพี่ รังอย่างใหญ่ครับเหลืองอลาม ตัวนอนก็ กำลังน่ากินครับกำลังเต็มครับ อู้เหลืองดีแท้ <laughs> ทาขมิ้นได้ไงนะ
เอาดี
เลย มีลองออกไหม ชึบอู้อู้ตัดทั้งหมดตัดทั้งหมดพี่พี่พี่ดูดมาพอดี โหน้ำหวานสวยๆครับ อู้เหลือง เหลืองคัก โอ้ มะนาวใหญ่ๆเลย กำลังปิดตาสวยๆครับโอ้โห โอ้กำลังถอดนิดนึงครับ คิดว่าแต่กำลังเต็ม ถอดเร็วแทะ <laughs> นะครับเอาผึ้งใส่ตะกร้านะครับ ผลงานตัวอ่อนของเราครับ สวยอยู่ครับ อีกสักประมาณห้าวันก็น่าจะเต็มนะครับ มิม เดี๋ยวใส่ตะกร้าครับ สักแป๊บครับ ครับก็เดินมาเจอมิมอีกรังหนึ่งครับอยู่ระแวกใกล้เคียงกันครับ รังใหญ่ๆเลยเดี๋ยวให้ดูรังครับ นู่นครับมิมตรงนู้นแหละครับ ควันสักหน่อยนะครับเอาครบเหมือนเดิมครับ ครับรังใหญ่ๆอาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวลงให้ดูอีกทีครับ ขึ้นมาถึงบนต้นแล้วครับ รังเหลืองเลย ตัวเต็มครับ กำลังเต็มตอนนี้ก็ถือว่าเต็มแล้วนะครับมิม มันน้ำหวานก็ติดตาครับ ครับผมตัดกันเลยครับผม นี่ครับลงมาแล้ว ตัวเต็มพอดีครับน้ำหวานก็สวยๆครับ รังเหลืองอลามเลยอยู่ใกล้กันสองรังเลยครับสามครับรวมทั้งผึ้งใหญ่ด้วยครับ ครับผม วันนี้ก็หาผึ้งหามิมก็ได้สามรังครับ สี่รังก็รังมาเช้านะครับเขาพาไปเอานะครับ ก็หาเพิ่มได้มิมสองรังครับผึ้งหลวงอีกหนึ่งรังนะครับ ครับผมก็ฝากช่องวิถีพรานดั้มทั้งเพจและ YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปครับ ครับผมสำหรับคลิปหาผึ้งหาเมมวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ